สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับคุณครูแม่ติ๊กอีกแล้วนะคะวันนี้เป็นวันจันทร์นะคะเด็กๆได้เปิดเทอมแล้วก็มาพบกับเพื่อนๆคุณครูก็มีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยนะคะเพราะว่าเราเปิดเทอมวันแรกเราได้มาเจอเพื่อนๆใช่ไหมคะเด็กๆก็ท่องคำคล้องจองนะคะท่องให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เพื่อนๆได้ฟังด้วยเนาะเอาเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปท่องตามแม่ติ๊กด้วยนะคะเด็กๆพร้อมนะคะอ่ะ วันจันทร์เปิดเทอมใหม่ แก้วดีใจได้ไปโรงเรียน แก้วเตรียมจัดเครื่องเขียนดินสอเรียงไว้ครบครัน ครูยืนตรงประตูแก้วไหว้ครู ยิ้มสุขสันต์ เป็นยังไงคะท่องทันไหมลูก คนไหนที่ท่องไม่ทันนะคะสามารถดูคลิปย้อนหลังแล้วก็ท่องตามแม่ติ๊กได้เนาะนะคะสำหรับวันนี้นะคะเกี่ยวกับคำคล้องจองแม่ติ๊กนะคะขอฝากไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้แม่ติ๊กลาเด็กๆไปแล้วนะคะคุณครูอมตะวิทยาสวัสดีค่ะ